สบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟ ครูที่ปรึกษาคุณครูนรินทร์ ใสนาค ครูนพวรรณ ใสวัน I30202 ว32292 สวัสดีค่ะคนสวย ลองใช้สบู่สวยๆกันแล้วหรือยัง คุณก็เป็นได้ ผู้ที่นำเทรนด์ ใช้แล้วปลอดภัย ไร้สารพิษ แนวคิดที่มาและความสำคัญ สบู่เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดในชีวิตประจำวัน ผู้จัดทำอยากให้สบู่ตอบโจทย์กับผู้บริโภคที่แพ้ง่าย ผิวพรรณเกิดการระคายเคือง เราจึงทำการคิดค้นสบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟ เพื่อให้ได้สบู่ที่ไร้สารเคมีก่ออันตรายต่อผิว
จุดประสงค์ของโครงงาน 1. เพื่อศึกษาการทำสบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟ 2. เพื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพสบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟ ว่ามีความต่างอย่างไรกับสบู่ทั่วไปตามท้องตลาด 3. เพื่อให้สบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟเป็นที่รู้จักมากขึ้น
จากสมมติฐานเราได้ตั้งว่า สบู่มีประสิทธิภาพ ไม่เกิดการระคายเคือง อ่อนโยนต่อทุกสภาพผิว ใช้ทำความสะอาดได้อย่างดี เห็นได้ชัดกว่าสบู่ทั่วไปตามท้องตลาด ตรงตามสิ่งที่เราต้องการทุกอย่าง ขั้นตอนการทำง่ายเพียงนิดเดียว ปั่นแตงกวา ปั่นแล้วปั่นอีก ปั่นต่อ ไหนลองเปิดเช็คนิดหนึ่งจิ้มจิ้มจิ้มไปปั่นต่อ แต่อันที่จิ้มไม่มีในวิธีการทำนะคะ จิ้มเช็คเฉยๆ ใส่เพิ่มสักนิดหนึ่ง พอประมาณ ใส่หน่อย อุ๊ย จะเยอะไปเอาออกนิดหนึ่ง ไปกันต่อ ปั่นไปปั่นมาเริ่มปวดแขน ขอพักนิดหนึ่งไหนเปิดดูซิ ว้าว สมูทตี้แตงกวา ขั้นตอนต่อไป เทแตงกวาปั่นที่ได้ คั้นใส่บนผ้าขาวบาง แต่อย่าใส่บนผ้าขาวม้านะคะ ไม่ดี คั้นน้ำแตงกวาที่ได้ ลงบนกล่อง กล่องอะไรก็ได้ บีบ บีบเข้าไป เอาเนื้อ ไม่เอาน้ำ แฮ่ เอาน้ำ ไม่เอาเนื้อ บีบแล้ว กล้ามแขนขึ้น นอกจากจะได้ทำชิ้นงาน ยังได้ออกกำลังกายอีกด้วยค่ะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งจากเอลซ่าแต่อย่างใด ละลายกลีเซอรีนเข้ากับน้ำแตงกวาที่เราคั้นเอาไว้ ละลายร้อนแล้วนำกากกาแฟวางใส่แม่พิมพ์ จากนั้นนำน้ำลายเอลซ่า เอ้ย ไม่ใช่ น้ำที่เราละลายและเตรียมเอาไว้ ใส่ลงทับในแม่พิมพ์ เท เทอีกหน่อย อย่าให้เหลือดีกว่า เทให้คุ้มต่อผู้ใช้งาน เทเข้าไปอีกสักนิดนึงดีกว่า
เดินมาอย่างหล่อ อุ้ยสะดุดล้ม มีใครเห็นไหมเนี่ย มือเปื้อนหมดแล้วเนี่ย
สบู่สครับแตงกวาจากกากกาแฟ
เฮ้ย หัวจะหมุนได้
มีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดดีเยี่ยม
ตัวอะไรเนี่ย หัว
ผลิตจากสมุนไพรออร์แกนิก
ตายแล้ว โอ้โห สบู่เนี่ยมันดีจริงๆดี
100% ลองใช้ดูนะคะ ใช้หน่อยนะ
ไปเชื้อโรคหนีแล้ว
ข้อเสนอแนะ ปรับสูตรตามความสมดุลของส่วนผสม ปรับแพ็กเกจให้ดีขึ้นโดยการเปลี่ยนมาใช้แรปป้องกันการขึ้นรา มาเป็นสมาชิกเดียวกับเรานะคะ